ขอแสดงความยินดีที่คุณเลือกซื้อเครื่องกรองอากาศในรถยนต์ Atmosphere Drive เรามาดูวิธีการใช้งานเครื่องไปที่รถยนต์กันเลยครับ ดูให้แน่ใจว่ารถยนต์จอดสนิทห้ามติดตั้งหรือใช้งานฟังก์ชันต่างๆขณะขับขี่ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงกลางหน้าจอแสดงผล พร้อมด้วยไฟแสดงผลเซ็นเซอร์ฝุ่นละออง ไฟสีเขียวแสดงว่าเครื่องกรองใช้งานได้ปกติ ไฟสีเหลืองแสดงว่าต้องซื้อแผ่นกรองใหม่ ไฟสีแดงแสดงว่าต้องเปลี่ยนแผ่นกรองแล้ว สัญญาณความแรงลมมีสามระดับ อัตโนมัติ สูง และต่ำ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดควรปิดกระจกรถให้สนิท และตั้งการระบายอากาศแบบหมุนเวียน เปิดเครื่อง ตัวเครื่องตั้งค่าความแรงลมอัตโนมัติไว้ เมื่อเครื่องอยู่ในโหมดนี้ ความแรงลมจะขึ้นอยู่กับการวัดคุณภาพอากาศ ในสภาพอากาศที่มีคุณภาพต่ำ ความแรงลมจะทำงานในระดับสูง และเมื่ออากาศดีขึ้น ความแรงลมจะปรับเป็นระดับต่ำโดยอัตโนมัติเพื่อรักษาคุณภาพอากาศ หากคุณต้องการปรับความแรงลมด้วยตัวเอง ให้กดปุ่มปรับระดับ Atmosphere Drive เพื่ออากาศสะอาดในทุกการเดินทาง เพื่อคุณและครอบครัวที่คุณรัก